สวัสดีค่ะ คลิปยาววันนี้เสนอ4ประตูเข้าใหม่ค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีช่องเสรีไทยรถสวยด้วยนะคะ เจอกับมะตองนะคะ เสรีไทยนะคะ วันนี้ต้องจัด4ประตูเข้าใหม่มาให้ค่ะทุกคนค่ะสำหรับตัวนี้เนาะนี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น TOYOTA REVO Double Cab 2.4 High PRERUNNER ตัวท็อปเลยทุกคน ปี 22 ค่ะ ไมล์ 89,000 ค่าตัว 769,000 บาทค่ะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 ต่อเดือนค่ะทุกคนค่ะสำหรับท่านใดสนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0611971474 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวต้องพามาดูในส่วนของตัวโฉมหน้ากันก่อนเลยสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นตัวท็อปนะคะ จะมีกล้องนะคะ รอบคันเลยนะคะ โลโก้เป็นโครเมียมนะคะนี่นะคะ กล้องหน้ารถของน้องนะคะ ตัวไฟหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ทุกคนได้โฉมหน้าใหม่หน้าหมูป่าเลยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้า2จุดนะคะ สีขาวเดิมนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะ อันนี้เปิดฝากระโปรงไว้นะคะ จริงๆเนาะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันก่อน รอบๆคันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กแล้วแม็กเดิมจากโตโยต้านะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ตัวยางเนี่ย 265/60 R18 นะคะ ยางใหม่ปี 2024 เลย ดอกยางหนาๆเลยนะคะ ตัวด้านข้างนะคะ ก็จะมีกระจก มีกล้องตรงที่กระจกด้วยแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือมีกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ ตัวกระจกก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แต่งคิ้วกันสาดให้ทั้ง 4 บานนะคะ เบ้ามือจับเป็นโครเมียมนะคะ มี keyless ด้วยนะคะ ฝั่งคนด้านข้างนะคะ เปิดให้ดู มีบันไดข้างเรียบร้อยนะคะ สะดวกนะขึ้นลงนะคะ หัวน็อตค่ะ หัวน็อตไม่มีขันไม่มีถอดเลย สภาพสวยมากแม่แม่จ๋า เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง น็อตเดิมนะคะ ไม่ขันไม่ถอดนะคะ มาดูเม็ดอาร์คนิดนึง เม็ดอาร์คเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันโครงสร้างแท้นะคะ ไม่มีโซนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มาดูภายในตัวเบาะบ้างภายในตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยรอยตะเข็บขาวนะคะ ตัวนี้เนาะนี่เลยนะคะ โดยรวมก็ช่องแอร์ต่างๆนะคะ ใช้งานปกตินะคะ มาดูเก๊ะหน่อย อันนี้เป็นเก๊ะหน้ารถนะคะ ใส่ของได้เนาะรีวิวด่วนนะคะรถเข้ามายังไม่ได้เอาพวกขยะออกเลย ช่องนี้มันเหมือนเก็บความเย็นได้เล็กน้อยนะคะ ทุกคนอ่ะด้านข้างก็จะประมาณนี้เนาะนี่ก็จะมีช่องวางแก้ว เนาะ มาต่อกันที่บานถัดมาเลยนะคะเบ้ามือหลังก็เป็นโครเมียมนะคะนี่เลย ก็จะมีล็อกเหล็กให้นะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ ก่อนจะเข้าด้านในเนาะแวะมาดูเม็ดอาร์คนิดนึงค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ มองเห็นไหมคะทุกคนรถมันเป็นสีขาวเนาะมันค่อนข้างมองยากนิดนึงนะคะเม็ดอาร์คเดิมนะคะโครงสร้างเดิมแท้ค่ะ ภายในนะคะก็นี่เลยติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้นะคะ เป็นเบาะหนังเข็มขัด belt มีให้ทุกที่นั่งค่ะ และในส่วนของตัวนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้2ช่องนะคะ แล้วก็จะมีแอร์หลัง2ช่องค่ะ มีที่แขวนของให้ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ทั้ง2ฝั่งค่ะน็อตเดิมนะคะ ไม่มีรอยขันรอยถอดรอยพ่นสีทับเลยนะคะ ภายในฝ้าเพดานไม่มีรอยยันรอยเลอะรอยเจิมเลยตอนนี้นะคะถ้าไม่วางของก็คือพับขึ้นได้เนาะก็นั่งเสริมได้อีกประมาณ1ท่านนะคะ รวมก็3ที่นั่งนะคะ อันนี้ก็ในส่วนของตัว4ประตูนะคะ ยกสูงนะคะ ตัวท็อปค่ะ นี่นะคะ ถังน้ำมันดีเซลนะคะ ทุกคนดูดอกยางก่อน หนาๆเลยนะ มาดูรอบๆคันน้องหน่อยนะคะไลเนอร์ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สภาพโอเคค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีกันชนหลังแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมด4จุดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะมีตัวกล้องมองหลังนะคะ ตรงที่เปิดเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ โลโก้ ก็เป็นโครเมียมนะคะโตต้าเนาะไฟท้ายนะคะไม่แตกไม่หมองเลยนะคะ แท้เดิมจากศูนย์นะคะ ทุกคนค่ะใครที่มองหาอยู่นะคะ อยากได้4ประตูยกสูงค่ะแล้วเราแนะนำคันนี้เลยแล้วไม่ผิดหวังค่ะ สภาพคือแบบสวยมากนะคะ ทุกคนค่ะใครได้ไปคันนี้คือคุ้มมากเนาะ เดี๋ยวต้องพาดูรอบๆคันกันต่อเลยนะคะ มากันที่ฝั่งด้านขวาบ้าง เริ่มกันที่บานหลังก่อนเลย นี่เลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังต่างๆเนาะหัวน็อตไม่มีขันไม่มีถอดนะคะน็อตเดิมฝาก็ เดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ เดิมแท้นะคะ ทุกคนค่ะ มีผลตรวจรถ 5 ดาวให้ด้วยนะคะ สามารถทำขอดูผลตรวจรถได้นะคะ เดี๋ยวต้องขึ้นให้ดูนะคะสำหรับตัวด้านหลังเนาะ นี่อันนี้ต้องขึ้นมานั่งแล้วนะคะ คือแบบช่วงเขาเนี่ยเหลือห่างกันเยอะมากๆนะคะ ภายในก็คือแบบนั่งสบายมากเนาะ นี่เลย ข้อดีของคือที่แบบเราขับรถ สูงๆเนี่ย คือมันสามารถมองเห็นหมดเลย เดี๋ยวต้องไปนั่งด้านหน้าแล้วต้องสาธิตให้ดูเนาะ มันสามารถมองเห็นได้หมดเลยนะคะพี่ๆจ๋า นี่มีปุ่มคีย์เลสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดเลย แผ่นมอกอเดิมนะคะ หัวน็อตเดิมๆ นี่เลยนะคะเม็ดอาร์คเดิมกลมแบบนี้เลยทุกคนค่ะ ตัวเบาะได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ฝั่งคนขับเนาะ มีเบาะหนังปรับไฟฟ้าค่ะ หัวน็อตด้านข้างนะคะไม่ขันไม่ถอดนะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะจะได้ปุ่ม push start นะคะแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ทั้งสองฝั่งเลยน้องขออนุญาตขึ้นมานั่งให้พี่ๆดูแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะเดี๋ยวต้องสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่ multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะคะแล้วก็ดูหน้าจอเลขไมล์คันนี้เนาะ นี่รอน้อง reset แป๊บหนึ่งเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 89,763 กิโลเมตรนะคะไมล์แท้ด้วยนะคะไม่มีการกรอไมล์เลยนะคะทุกคนค่ะไม่มีการกรอไมล์เลยเนาะ นี่ปุ่มปรับแอร์นะคะมีปรับออโต้ด้วยนะคะตัวหน้าจอก็เป็นแบบสัมผัสเนาะหน้าจอเป็นแบบสัมผัสนะคะเดี๋ยวต้องกด home แบบนึง มันกดด้านข้างได้ด้วยนะ นี่ มัน เป็นแบบสัมผัสนะคะก็เชื่อมได้ปกตินะคะ กดเมนูตั้งค่านะคะ ตอนนี้ มีช่องวางแก้ว2ช่องแล้วก็จะมี ปุ่ม power outlet ให้2ฝั่งค่ะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะเกียร์ออโต้ค่ะมี Shift Lock แล้วก็นี่จะเป็นที่แบบที่ใส่เหรียญเล็กๆน้อยๆเนาะตอนนี้ก็จะเป็นแบบเวลานะคะอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บแว่นต่างๆนะคะพวกไฟต่างๆเปิดใช้งานปกติเลย ม่านบังแดดนะคะนี่ข้อดีของที่เราขับรถสูงพี่เห็นไหมว่ามันสามารถมองออกไปได้หมดเลยมันเห็นหมดเลยนะคะทุกคนคะคือสำหรับรถ กระบะตัวสูงๆเนี่ยคือคุ้มมากถ้าใครได้ไปเนาะคุ้มสุดๆเลยนะคะถ้าเป็นคันนี้เนาะ 769,000 บาทค่ะพี่ผ่อนประมาณ 14,000 ต่อเดือน อ่ะไปดูฝากระโปรงด้านหน้านิดนึง สภาพฝากระโปรงห้องเครื่องเป็นยังไง อันนี้คือด้านในของน้องนะคะ มาดูห้องเครื่องน้องกันบ้างดีกว่านะคะว่าห้องเครื่องของน้องเป็นประมาณไหนนะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวต้องไล่ให้ตั้งแต่หัวน็อตฝากระโปรงเลยนะหัวน็อตฝากระโปรงนะคะไม่มีรอยขันรอยถอดรอยพ่นสีทับนะคะแผ่นเพจค่ะทุกคน แก้มขวาต่างๆนะคะไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนด้านหน้ามานะคะไม่มีตัดต่อไม่มีสวมซากค่ะตัวรถนะคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะสูงสุดนะคะ2ปีด้วยกันเลยเนาะนี่ ฝากระโปรงเดิมๆแผ่นกันความร้อนใช้งานปกติค่ะเม็ดอาร์คเดิมนะคะตรงฝากระโปรงเนาะก่อนลงไปนี่ยังเป็นรอยบุ๋มของเล็บเลยนะคะตัวเครื่องค่ะตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.4 นะคะ พวกจุดแต้มสีต่างๆเนาะยังมีให้ดูอยู่เลย รับประกันให้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ตรวจเช็คถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์เนาะเอาเป็นว่าท่านใดที่แบบสนใจหรือว่าชื่นชอบตัวน้องนะคะ Revo คันนี้นะคะ 2.4 High p r u n n e r นะคะ 4 ประตูยกสูงค่ะ ปี 2022 ค่ะ ค่าตัว 769,000 บาท ผ่อน 14,000 ต่อเดือนค่ะ หากท่านใดสนใจคันนี้ค่ะ ติดต่อหาน้องตองได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0611971474 นะคะ ขออนุญาตย้ำเบอร์ติดต่ออีกครั้งหนึ่ง 0611971474 ค่ะ เบอร์ตอง add ไลน์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยจ้า บ๊ายบาย